ต้องการเปลี่ยนเล่มพาสปอร์ตกัมพูชาแบบไม่ต้องเดินทางกลับบ้าน สามารถเปลี่ยนได้ทั้งเล่มดำแล้วก็เล่มแดงสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการที่จะเปลี่ยนเล่มนะคะ ให้น้องๆนะคะ ถ่ายรูปหน้าพาสปอร์ตมาให้พี่ตรวจสอบก่อนนะคะ เหมือนที่บอกนะ ใครที่ตอนนี้ถือเล่มแดงอยู่ ถ้าไม่สะดวกเดินทางกลับบ้าน ทางบริษัทเรานะคะ ก็ยินดีนะคะ บริการน้องๆทุกคนเลย โดยทางเรานะคะก็จะเป็นคนดำเนินการทำเล่มพาสปอร์ตให้ท่านนั่นเองค่ะ โดยที่เรานะคะก็จะส่งเล่มพาสปอร์ตของท่านนะคะ กลับไปทำที่ประเทศกัมพูชาให้นั่นเองค่ะ ส่วนน้องๆคนไหนมีเล่มดำนะคะ เราต้องการที่จะเปลี่ยนเล่มดำนะคะ ถ้าของใครใกล้หมดอายุแล้ว ให้รีบกลับไปดูที่เล่มพาสปอร์ตของตัวเองเลยนะคะ ถ้าใครมีเล่มเดิมนะคะ ก็สามารถนะคะ ถ่ายรูปหน้าพาสเดิมนะคะ เพื่อส่งมาทำได้ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยมีเล่มพาสปอร์ตนะคะ แต่ว่ามีบัตรประชาชนของกัมพูชา ก็สามารถถ่ายนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ในส่วนของบัตรประชาชนของกัมพูชาหน้าหลังมาให้พี่นะคะ เพื่อให้พี่นะคะส่งไปทำที่กัมพูชาเช่นกันค่ะ หรือว่าน้องๆคนไหนที่ไม่มีเอกสารนะคะ มีเฉพาะในส่วนของเอกสารที่บ้าน เช่นนะคะใบขับขี่นะคะ หรือบางท่านนะคะมีใบเกิดนะคะ ในกลุ่มนี้ก็สามารถทำเล่มพาสปอร์ตแบบ วี ไอ พี แบบไม่ต้องกลับบ้านนะคะ น้องๆนะคะสามารถคลิกลิงก์ข้างหน้า TikTok นะคะ โดยน้องๆเข้าไปนะคะ ตรงหน้าโปรไฟล์ TikTok ก่อนนะคะ สัญลักษณ์ของพี่คือเห็นไหมคะ จะมีสัญลักษณ์แบบมือชี้ลงอะค่ะ ใต้สัญลักษณ์มือชี้ลงนะคะ คลิกลิงก์เข้าไปเลยนะคะ ก็จะสามารถติดต่อเราได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่โปรเจกต์จากบนจสยามคอร์ปนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ